ผักหวานอายุ3เดือนกับอีก7วัน 3เดือนกับอีก7วันมันมีอยู่2รุ่น รุ่นปกติจากเม็ดสมบูรณ์ ต้นก็จะโตใหญ่มาก แต่มันรุ่นอีกรุ่นหนึ่งก็คือเมล็ดลีบเล็ก เมล็ดมีปัญหา มันก็เพิ่งงอกตามมา เพิ่ง แต่แงวแต่แงว เพิ่งตามมา แต่ก็ดูสวยงามตามสภาพ บางหลุมก็ปลูกปนกับ เงาะบ้าง ลำไยบ้าง เพื่อ เป็นพืชพี่เลี้ยงให้เขาเติบโต พืชพี่เลี้ยงผักหวานก็มีมากมายโน่นนี่นั่น แล้วสังเกตว่า3เดือนแรกผักหวานไม่ชอบแดดจัดเลย เคยเปิดให้เขาได้รับแดดจัดเต็มที่ มาดูตอนเที่ยงใบเขาเหี่ยวมาก น่าสงสารมาก เหี่ยวจนเหมือนจะตายให้ได้ ก็เลยตัดสินใจ ใช้วัสดุธรรมชาติกิ่งไม้โน่นนี่นั่น หักพรางแสงให้เขา ก็รู้สึกว่าเขาก็ค่อยสดชื่น ค่อยโต ค่อยโตขึ้นมา ก็ เรื่องเดิมแหละ ก็คือในสวนที่อำเภอไผ่สาลีนครสวรรค์ ประมาณนั้น ในแถวแถวนครสวรรค์เนี่ย เจ้าของ สวนผักหวานเก่าเขาปลูกผักหวานปนกับต้นมะขามเทศ เขาถึงจุดหนึ่งเขาบอกว่าเขาอยากให้ผักหวานเขางาม เขาตัดมะขามเทศทิ้ง ให้เหลือแต่ผักหวาน พอตัดมะขามเทศทิ้งปรากฏว่าผักหวานก็ตายตามมะเขือเทศ ก็มีคนทำภาพให้ดูขุดรากผักหวานให้ดู ก็กลายเป็นว่ารากผักหวานเขาจะเอารากเขาไปเกาะกับ ไปเจาะกับรากของต้นไม้ ต้นไม้ที่เป็นพี่เลี้ยง แล้วก็ดูดกินน้ำเลี้ยงจากไม้นั้น ซึ่งไอ้เรื่องที่เล่าในฤดูที่แล้งพื้นดินที่ร้อนที่แห้งแล้งที่ จังหวัดนครสวรรค์เนี่ย ผักหวานรอดได้โตได้ เพราะไปดูดกินน้ำเลี้ยงจากมะขามเทศ ก็พยายามหาไม้พี่เลี้ยงที่เราสะดวก ตอนนี้ยังไม่สะดวกหามะขามเทศก็ได้โน่นนี่นั่นก็ช่วยได้ตามสภาพก็มีมะรุมบ้าง แล้วในปีแรกของคนรู้จักที่เขาปลูกเขาก็ปลูกใต้ร่มพริก ตอนนี้เพิ่งเอาพริกมาเสียบๆไว้ทีหลัง ก็ค่อยๆตามเหตุตามปัจจัย ตอนนี้ก็เอาขนุนมาลีขนุนที่มันเละๆหน่อยจำปาดะมาปลูกแซมไว้หน่อย ก็ตามเหตุตามปัจจัยไป ก็เห็นเขาเจริญเติบโตสวยงาม แล้วทำไมต้องปลูกหลุมหนึ่งประมาณ15เมตร เพราะว่าอ้างอิงจาก โดยส่วนตัวตัวเองอ่ะไม่มีเวลาดูแลรดน้ำ แล้วก็ป่ามันที่มันแน่น อ้างอิงจากคนที่เขาขายผักหวาน เขาปลูกเมล็ดผักหวาน ปลูกกล้าผักหวาน แล้วเขาวางกล้าผักหวานไว้แน่นในพื้นที่ที่รอขาย เขาไม่มีเวลาขายจนผักหวานมันโตขึ้นมาก็สวยงามดี แล้วก็ อยู่ด้วยกันอย่างดีอย่างมีความสุข แล้วพอเขาว่างเขาก็ค่อยไปตอนกิ่งผักหวานออกมาออกมาออกมา มันก็จะดีในรูปแบบนั้น เพราะตอนนี้โยมบึ้งก็ทำเป็นกลุ่มให้เขาอยู่เป็นกลุ่มดูแลเป็นกลุ่ม เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาดูแลเอาซะเลย